คะ เรียนแล้ว แล้วกลุ่มคำนักเรียนรู้ไหมว่ากลุ่มคำเขาหมายถึงอะไร กลุ่มคำหมายถึงอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ เรียนแล้ว วลีกลุ่มคำก็คือวลีใช่ ไม่รู้ เดี๋ยวครูจะบอกนักเรียน นักเรียนสามารถหยิบสมุดขึ้นมาจดได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ กลุ่มคำก็คือคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน มีความหมายแต่มีประโยคไม่สมบูรณ์ เข้าใจไหมคะ การที่นำคำสองคำมารวมกันมีความหมายนะ คือประโยคอะเอาคำสองคำมารวมกันมีความหมายแต่มีประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ เข้าร่วมกลุ่ม นักเรียนทันไหมคะ ทันไหมบอกครูด้วย ทันไหมคะ ทัน การนำคำสองคำขึ้นไปแล้วมีความหมายเป็นประโยคไม่สมบูรณ์ ถูกต้อง มีความหมายแต่เป็นประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ นักเรียนข้อหน้า 55 เนี่ย เขาจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ แล้วจะมีคำประโยคข้างบนมาให้นักเรียน และให้นักเรียนเลือกมาเติม
ผัดกะเพราเนื้อ
อุ๊ย
สะพานขาว
นักเรียนคะดูนะ นกฝูงใหญ่ นักเรียนกลุ่มคำรูปแรกเป็นรูปนก เราควรเติมประโยคอะไร เราควรเติมประโยคอะไรลงไปคะ ประโยคอะไร นกฝูงใหญ่โอ๊ก โอ๊ก นกฝูงใหญ่บนท้องฟ้าถูกต้อง โอ๊กได้1คะแนนนะคะ โอ๊กได้1คะแนน โอ๊กเลขที่เท่าไหร่ โอ๊กได้1คะแนนนะคะ ภาพที่2เด็กเฟิร์นส่งอันนี้
เขาถามว่าแมสไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ถามมีแมส
ไม่
เขาถามป้าถามว่ามีแมสใช่ไหม
เอาเหรอ ดอกไม้มานานาพันธุ์ในสวนแก้ว เอ้ยในสวนแก้วอีก ดอกไม้นานาพันธุ์ในสวน ถูกต้อง ใครตอบคนแรก ใครตอบคนแรก ดอกไม้นานาพันธุ์ในสวน ใครตอบคนแรกคะ ออมสินเหรอ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็เลขที่มาให้ครูด้วย ใครตอบคนแรกฮะดอกไม้นานาพันธ์ เข้าแถวอีกอยากเป็นแหมโอ๊กรีบเลยนะรีบเลยนะยังไม่ทันไปนู่นเลย โอเคให้คะแนนทุกคนที่ตอบเดี๋ยวครูนักเรียนเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวครูจะบวกคะแนนเพิ่มให้นักเรียนทุกคนที่ตอบเดี๋ยวครูจะมาย้อนดูว่าใครตอบไม่ตอบนะคะโอเคไหมโอเคไหมคะ โอเค นักเรียนคะนักเรียนดูประโยคความรวมประโยคความซ้อนหรือประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวนักเรียนประโยคความเดียวคือคำที่มีใจความเดียวส่วนประโยคความรวมจะเป็นคำที่มีคำอะไรเป็นคำเชื่อมใครรู้มีคำอะไรเป็นคำเชื่อมประโยคความรวม มีคำอะไรเป็นคำเชื่อมคะถูกต้องคำสันธานมีคำสันธานเช่นคำสันธานเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าอะไร แล้ว อะไรอีก แต่ ก็และหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะส่วนประโยคความซ้อนจะเป็นประโยคที่มีคำว่าอะไรสังเกตดีๆจะมีคำว่าที่คำว่า อะไรคำว่าที่อะไรลูกประโยคความซ้อนสามคำที่ควรจำที่ซึ่งแล้วก็อันโอเคถูกต้อง นักเรียนดูประโยคสามัญบุคคลที่เขาคนที่กำลังเขาเข้าแถวหน้าเสาธงเนี่ยควรเอาอะไรควรเอาประโยคอะไรมาใส่ ที่เข้าแถวหน้าเสาธงและเป็นประโยคความเดียว และเป็นประโยคความเดียวเข้าแถวหน้าเสาธง เข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนเข้าแถวถูกต้องนักเรียนเข้าแถวอะไรเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมคะ นักเรียนเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบส่วนภาพคุณยายคุณยายนั่นเป็นอะไรลูก คุณยายเป็นอะไรคะคุณยายเล่านิทานคุณยายเล่านิทานนี่เป็นประโยคความเดียวหรือความรวมลูกเป็นประโยคอะไรมีกี่ใจความคุณยายเล่านิทานมีกี่ใจความคะ มีหนึ่งใจความนักเรียนเปิดมาหน้า56หน้า56จะเป็นของประโยคความรวมกับความซ้อนนักเรียนทำเองได้ไหมคะ นักเรียนทำเองได้ไหมครูบอกความหมายของประโยคความรวมและประโยคความซ้อนไปแล้วนักเรียนทำได้ไหมคะโอเคทำได้นะต่อมานักเรียนมาดูหน้า57ค่ะ หน้า57เปิดได้ยังคะนักเรียนดูหน้า57ข้อ1ใหญ่นะคะข้อ1ใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่คำในแถวที่1กับแถวที่2แล้วนำมาเขียนให้เป็นกลุ่มคำแล้วนำมาเขียนให้เป็นกลุ่มคำที่มีความหมายนักเรียนคิดว่าข้อแถวที่1คำว่าผีเสื้อนักเรียนควรเติมคำว่าอะไรแถวที่2แถวที่1ผีเสื้อแถวที่2ควรเติมคำว่า ผีเสื้อปีกสวยถูกต้องค่ะอีกหนึ่งยกตัวอย่างอีกหนึ่งแม่ค้าแถวที่2ควรเติมคำว่าอะไรแม่ค้าอะไรดีคะ แม่ค้าอะไรดี แม่ค้าอะไรดี แถวที่สองควรเติมอะไร ถูกต้อง แม่ค้าใบหน้ายิ้มแย้มนะคะ แม่ค้าใบหน้ายิ้มแย้มแล้วส่วนท้องฟ้าปากกากล้วยไม้นักเรียนไปเติมเองได้ไหมคะ นักเรียนไปเติมเองได้ไหมท้องฟ้า ปากกากล้วยไม้ไปเติมเองนะคะ นักเรียนมาดูข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่จะเป็นให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดและ แล้วระบุว่าเป็นกลุ่มคำหรือประโยคชนิดใด อันนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อ 10 ข้อนะคะ นักเรียนดู เขาบอกว่าเช่น ข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักของคนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้เป็นประโยคอะไร เป็นประโยคอะไร ข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักของคนไทย ทำไมถึงเป็นประโยคสามัญ เพราะอะไรคะ ทำไมถึงเป็นประโยคสามัญ เพราะอะไร เพราะเขาบอก <laughs> เพราะโจทย์ตัวอย่างมันมีมาให้ใช่ไหม เพราะมีใจความเดียวนภัสสรถูกต้องค่ะ เพราะมันมีใจความเดียวนะคะ ไม่มีคำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ จึงเป็นประโยคความเดียวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประโยคสามัญนะคะต่อมานักเรียนดูข้อ 2.1 ครูจะยกตัวอย่างข้อ 2.1 นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ความอะไรลูกเป็นอะไร ใช่ความรวมเหรอ ดูดีๆนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ นักเรียนอย่าเพิ่งดูคำเชื่อมนะคะ นักเรียนดูว่าประโยคมันสมบูรณ์มีความหมาย นักเรียนคิดว่าประโยคมันสมบูรณ์ไหมนักเรียนดูก่อนหนึ่งเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ นักเรียนว่าประโยคมันสมบูรณ์ไหมคะนักเรียนตอบครูก่อนว่าประโยคมันสมบูรณ์ไหมนภัสสรตอบไม่ มีใครว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ตอบครูมาค่ะ พิมพ์ตอบมาเลย ไม่ข้อนี้นะคะ นักเรียนดูหนึ่งเลยหนึ่งประโยคเขายังไม่สมบูรณ์และยังไงต่อประโยคเขาไม่สมบูรณ์ ประโยคนี้มีความหมายไหมมีความหมายคล้องจองไหมมีความหมายไอ้นี่ไหมครบถ้วนไหมประโยคอะมีความหมายไหมคะนักเรียนว่าข้อ 2.1 เป็นอะไรให้พิมพ์อีกหนึ่งครั้ง มีความหมายไม่ครบโป้ยบอกว่าอะไรเป็นอะไรลูกกลุ่มคำใครว่าเป็นกลุ่มคำอีก หรือใครว่าเป็นประโยคความรวมความซ้อนพิมพ์มาเลยค่ะ ตอบครูว่าข้อนี้เป็นอะไรโน้ตกลุ่มคำโอ๊กกลุ่มคำ มือไปโดนของครับ โอเค อะ ข้อ 2.1 นะคะครูจะบอกเลยว่าข้อ 2.1 เป็นกลุ่มคำนะคะ ข้อ 2.1 เป็นกลุ่มคำ นักเรียนดู 2.2 พ่อและแม่เป็นร่มโพล่มไทรของลูก พ่อและแม่เป็นร่มโพล่มไทรของลูก นักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ พ่อและแม่เป็นร่มโพล่มไทรของลูก นักเรียนคิดว่าเป็นประโยค รวม ทำไมถึงเป็นคำว่ารวม เพราะมีคำว่าอะไร สังเกตง่ายๆเลย หนึ่งประโยคนี้สมบูรณ์ไหมมีคำว่าและ และประโยคสมบูรณ์ไหมลูก ประโยคนี้สมบูรณ์ไหมคะ สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์หนึ่งเราดูเลยว่าประโยคนี้มันสมบูรณ์และมีคำว่าอะไรคำว่าและเป็นคำเชื่อมใช่ไหมคะ โอเค ข้อนี้ตอบว่าประโยคความรวมนะคะ อะ อีกหนึ่งประโยค อีกหนึ่งประโยค เอาประโยคไหนดี อะ นักเรียนดู ดูในหน้าของหน้า 58 เปิดหน้า 58 นักเรียนดูข้อ 10 เปิดได้ยังคะ 58 เปิดได้ยังคะ นักเรียนดูข้อ 10 เขาบอกว่า จังหวัดบึงกาฬซึ่งเคยอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย เป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย นักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นอะไรอ้าวมีคนตอบถูกโป้ยตอบซ้อน โอเค ถูกตอบ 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 ถูกต้องนะคะ ตอบซ้อน โอเค โอ๊คความซ้อนนะคะ ข้อนี้ตอบความซ้อนนะคะ ข้อที่ 10 นะ เอาที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนดูข้อ3ใหญ่กับข้อ4ใหญ่สุดท้ายแล้ว ข้อ3ใหญ่กับ4ใหญ่สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ3ใหญ่นักเรียนดู ให้นักเรียนพิจารณาประโยคความซ้อนต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามนะคะ อะ เขามีผักสลัดนักเรียนดู 3.1 นะ ทันไหมคะ ทันไหม มีชื่อ นักเรียนทันไหมคะ ตอบครูหน่อย ทันไหมคะ โอเค นักเรียนดูข้อ 3.1 นะคะ 3.1 เขาบอกว่า เขามีผักสดรับประทานเสมอ เพราะเขาปลูกผักสวนครัว นักเรียนคิดว่าประโยคหลักของเขาคืออะไร ประโยคหลัก เขามีผักสดรับประทานยังไม่ถูกค่ะ ใกล้เคียง ใกล้เคียง ประโยคหลัก เขามีผักสดอะไรลูก รับประทานอะไรต่อด้วย เสมอ ถูกต้อง นักเรียน ประโยคหลักนะคะ คือเขามีผักสดรับประทานเสมอ แล้วประโยคย่อย ประโยคย่อยคืออะไรคะ ประโยคย่อย เขาปลูกผักสวนครัวถูกต้อง ประโยคหลักคือเขามีผักสดรับประทานเสมอ ส่วนประโยคย่อยคือ เขาปลูกผักสวนครัว มีคำว่าอะไรเป็นคำเชื่อม มีคำว่าอะไรเป็นคำเชื่อมลูก คำว่าเพราะ อ่ะ ข้อ 3.2 3.3 นักเรียนทำได้ไหมคะ นักเรียนทำข้อ 3.2 3.3 เองได้ไหมคะ ได้ โอเค อ่ะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายข้อ 4 ใหญ่ ข้อ 4 ใหญ่คือ ให้นักเรียนแต่งประโยคสามัญ2ประโยคจากภาพที่กำหนดนะคะ และใช้คำเชื่อมประโยคดังกล่าวให้เป็นประโยคเดียวกัน เขาให้เราแต่งประโยคความเดียว ประโยคสามัญคือประโยคความเดียว คือเขาให้เราแต่งประโยคความเดียวเองใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะ นักเรียนดูประโยคความเดียว เขาบอกว่า เช่น ครูแต่งว่า เด็กๆช่วยกันปลูกผัก ครูแต่งว่าข้อที่1นะ เห็น1กับ2ใช่ไหมคะ ข้อที่1ครูแต่งว่าเด็กๆช่วยกันปลูกผัก นักเรียนเห็นรูปภาพไหม มันให้สอดคล้องกับรูปภาพด้วยนะคะ แต่งประโยค นักเรียนดูก่อนข้อ4ใช่ไหมคะ เด็กๆช่วยกันปลูกผัก ข้อ2ครูแต่งว่า เด็กๆช่วยกันดูแลรดน้ำผักที่ปลูก เด็กๆช่วยกันดูแลรดน้ำผักที่ปลูกนะคะ อ่ะ เชื่อมประโยคมาเชื่อมครูนำเอามารวมกันเป็น เด็กๆช่วยกันปลูกผักและดูแลรดน้ำผักที่ปลูก เข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจไหม เพราะว่าครูไม่ได้ขึ้นกระดาน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจบอกเข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจบอกไม่เข้าใจนะ เข้าใจไหมคะ อ่ะ นักเรียนเปิดมาหน้า60 หน้า60 จะมีอีกหนึ่งข้อให้นักเรียนแต่งเอง เข้าใจไหมคะ อีกหนึ่งข้อให้นักเรียนแต่งเองนะคะ อ่ะ แค่นี้ อ่ะ นักเรียนมีแค่นี้ อ่ะ ตอบครูหน่อยว่า การบ้านที่เราเรียนที่เราช่วยกันตอบเนี่ย วันนี้มีตั้งแต่หน้าอะไรถึงหน้าอะไร มีตั้งแต่หน้าอะไรถึงหน้าอะไรคะ ข้างล่างต้องทำไหมคะ ทำค่ะ ทำข้างล่างด้วยก็คือแค่บอกความหมายของประโยคความซ้อน ประโยคความรวม และประโยคความเดียวนะคะ แล้วก็กลุ่มคำ 55 ถึง 60 โอเค ถูกต้องค่ะ แต่ว่านักเรียนจริงๆแล้วมันไม่เยอะนะ มันเป็นรูปภาพซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปภาพใครตบมือ
โน้ตบุ๊ก
ส่งตอนไหน
โน้ตบุ๊กร้องใช่ไหม
ใช่
โน้ตบุ๊กร้องหาต้นเสียงอยู่อะไรร้อง
อ๋อ อ่ะ นักเรียน ส่งตอนไหน ส่งตอนก่อนวันนี้ก่อน2 ทุ่ม ส่งวันนี้ก่อน2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างกลุ่มให้นักเรียนใหม่ เมื่อวานมีคนไม่ส่งงานนะคะ ครูเช็คไว้แล้วนะ มีคนไม่ส่งงานนะคะ แล้วก็ ทำหน้า60ทำด้านล่างด้วย ไม่ส่งเยอะ ถูกต้อง ใครที่ไม่ส่งงาน เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง หรือส่งแล้วแต่ไม่เขียนชื่อ ส่งแล้วแต่ไม่เขียนชื่อมีเยอะนะคะ คนที่ยังไม่ส่งงานคือกู๊ด เต็น ออมสิน นัท ไอซ์ จีโน่ ต้า ใบเฟิร์น กัส เซน เอฟ นิว ชมพู แล้วก็ต้นกล้าส่งมาแค่งานเดียวเอง ใครที่มั่นใจว่าของตัวเองส่งแล้ว นักเรียนไม่มีรายชื่อ นักเรียนส่งมาให้ครูในแชทส่วนตัวในไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวเดี๋ยวครูตรวจให้ใหม่ ส่งแล้วค่ะนภัสสรชัดเชื้อ ส่งแล้วนักเรียนได้เขียนชื่อไหม ดูด้วยว่าได้เขียนชื่อไหม ถ้าใครที่ไม่มีรายชื่อเมื่อกี้ ใครที่มีรายชื่อเมื่อกี้อ่ะ ส่งเข้ามาใหม่เลย ใครมั่นใจว่าส่งแล้ว เขียนชื่อเลขที่แล้วส่งมาใหม่ในแชทในไลน์ส่วนตัวเลย เข้าใจไหมคะ ส่งมาให้ครูใหม่นะคะ บางทีครูอาจจะไม่เห็นนะคะ ส่งมาให้ครูใหม่ แล้วเดี๋ยวงานของวันนี้ครูจะสร้างกลุ่ม และให้นักเรียนส่งไปนะคะ ถ่ายเขียนชื่อเลขที่ เช่น นักเรียนเขียนแค่ชื่อเล่นกับเลขที่ เช่น กู๊ด1ก็คือกู๊ดเลขที่1เขียนแค่กู๊ด1บีม2อะไรอย่างนี้ เขียนแค่ชื่อเล่นกับเลขที่มานะคะ เดี๋ยวครูจะตรวจเอง เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมค่ะ โอเค เข้าใจบอกเข้าใจนะคะ เราจะ มีใครสงสัยอะไรไหม มีใครสงสัยอะไรไหมลูก มีไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหม ไม่ ไม่สงสัยแล้วใช่ไหมโอ๊คไม่สงสัยครับ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ กินข้าวก่อน กินข้าวพักผ่อนแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดครูนะ ส่งวันนี้นะคะ โอเคไหม โทษครับ ไม่ได้สมุดมาเมื่อวานทำแบบฝึกหัด ใครที่ไม่ได้สมุดมาทักไลน์ส่วนตัวมานะคะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าให้ทำยังไง โอเค ถ้าอย่างนั้นไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปกินข้าว โอเคไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ส่งที่ไหน ส่งในกลุ่มนี้ เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มให้นะคะ โอเคไหม งานเมื่อวานมีอะไรบ้าง งานเมื่อวานมี mind map กับแบบฝึกหัดค่ะ เมื่อวานมี mind map กับแบบฝึกหัด ใครยังไม่ส่ง ตามงานนะคะ เพราะว่าครูเช็คทั้งชื่อคนที่เข้าเรียน ทั้งคนที่ส่งงาน ใครไม่ส่งงานไม่มีคะแนน รอด ภารกิจ อะอีกหนึ่งอย่างเลยครูอยากจะบอกว่า คนที่ทำมารายงานไม่เรียบร้อย งานทุกชิ้นมีคะแนน บางคนทำแบบขอให้แค่มีส่งอะลายมือก็ไม่ผ่าน การเขาเรียกว่าอะไรนะการตกแต่งอะก็ไม่ผ่านอะไรเลย ตามงานเดี๋ยวนี้นะ ตามงานด้วยนะคะ เข้าใจไหม ครูให้เวลาทั้งสองงานเลยทั้งของเมื่อวานกับวันนี้ ให้โอกาสวันนี้สองทุ่ม ถ้าวันนี้ใครไม่ส่งงานทั้งหมด ครูถือว่าไม่ให้คะแนนเลยนะ ครูจะไม่ให้ส่งย้อนหลังแล้วนะคะ ผมน่าจะเรียบร้อยมั้ง คนที่ให้แก้งานมีหลายคนมากเลยนะ เหมือนว่าทำแค่ว่าขอให้มีส่งอะ โอเค โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมทำงานมาส่งนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ มีอะไรทักมาถามได้นะ